สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Honor นะครับอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน นั่นก็คือเจ้า HONOR Pad X9a นั่นเองครับเขาเป็นแท็บเล็ตที่ขายใน rate ราคา 8,000 กลางๆนะครับที่มาพร้อมกับสเปคฟังก์ชันฟีเจอร์การใช้งานที่ครบครันมากๆเลยนะครับและที่สำคัญสามารถที่จะใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะครับสำหรับราคานี้เนาะก็มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าเรียนเล่นครบจบในเครื่องเดียวครับเขาเป็นแท็บเล็ตที่ support การใช้งานเทียบเท่ากับ PC ในทุกๆด้านเลยนะครับ ทั้งการทำงาน การเล่นเกม รวมถึงการเรียนด้วย พร้อมมอบประสบการณ์และก็ฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกต่อการใช้งานที่ครบครันเลยนะครับ เจ้า HONOR Pad X9a นะครับ เป็นแท็บเล็ตที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งการทำงานและก็สื่อบันเทิงต่างๆ แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ รองรับการใช้งานควบคู่กับปากกา Honor Choice Pencil ครับ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ครับ Honor Full View Display ขนาดอยู่ที่ 11.5 นิ้วครับ Refresh Rate 120 Hz ความละเอียดความคมชัดอยู่ที่ 2.5K ครับ ช่วยให้เราดื่มด่ำกับการใช้งานไปอีกขั้นนะครับ อีกทั้งยังมาพร้อมกับหน่วยความจำขนาดใหญ่ ได้แรมมาที่ 16 กิกเลยนะครับ แรมจริง 8 กิก แรมเสริม 8 กิก แล้วก็ตัว ROM เนี่ยได้ความจุมาที่ 128 กิกเลย ช่วยให้ผู้ใช้งานไร้กังวลในเรื่องการจัดเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ ระหว่างที่เราใช้งานอยู่เนาะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับผมสำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ 8,499 บาทครับผม โอ้โห ราคาดีมากๆเลยเนาะ และยังไม่พอนะครับ ใครที่ซื้อในช่วงแรกๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ยของแถมแบบสุดพิเศษเลย ก็จะได้รับในส่วนของตัว HONOR Choice Pencil มูลค่า 2,499 บาทไปด้วยนะครับ และยังไม่พอครับ ก็จะมีในส่วนของตัว HONOR Case Pad X9a นะครับมูลค่า 999 บาทไปอีก 1 ชิ้นนะครับ รวมของแถมแล้วอยู่ที่ 3,498 บาทเลยนะครับ ก็ของแถมจัดเต็มสเปคการใช้งานครบครันครับ ก็ถือได้ว่าเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจจริงๆครับ ราคาดีของแถมแบบดีมากๆเลยเนาะ ใครที่สนใจหรือว่าใครที่หาอยู่เนี่ยไม่อยากให้พลาดเลยนะครับผม ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันครับ ก็แน่นอนเขาเป็นแท็บเล็ตหน้าจอขนาดใหญ่อยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบามากๆเลย เขามีความบางอยู่ที่ 6.77 มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 475 กรัม ถือใช้งานเนี่ยได้คล่องตัวแบบพอสมควรเลยนะครับ ทุกคน การถือการหยิบจับการใช้งานเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะครับในส่วนตัว body ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ Full Metal Unibody นะครับ ดีไซน์พรีเมียมมากๆเลย ลำโพง 4 ตัวเลยนะครับทุกคน เนี่ยครับ สวยมากครับ สวยมากในส่วนตัวดีไซน์ของเขาเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราหยิบจับเนี่ยเรารู้ได้ทันทีเลยว่ามีความแข็งแรงทนทาน สามารถที่จะมีแบบการกระแทกได้นะครับ แล้วก็การกดทับหน้าจอได้นะครับ ตำแหน่งตัวปุ่มต่างๆ ก็แน่นนะครับผม จากที่ผมได้สัมผัสมานะ ก็ตัว body เนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาแบบซับแรงกระแทกแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ ตัวโมดูลกล้องของเขานะครับ ก็จะเป็นกล้องหลังตัวเดียวเนาะ แต่ว่าก็จะมีแบบลวดลายที่แบบฟุ้งฟิ้งแบบนี้นะครับ กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซลครับผม นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์หน้าจอของเขานะครับ ก็จะมีแถบดำอยู่ตรงนี้เวลาเราถือเนี่ยเราก็สามารถที่จะถือตรงนี้ได้นะครับ มือของเราก็จะไม่ไปโดนหน้าจอนะครับกล้องหน้าอยู่ตรงนี้ครับผมดีไซน์ตัวเครื่องส่วนตัวผมมองว่าเป็นแท็บเล็ตหน้าจอขนาดใหญ่แต่ว่าถือใช้งานเนี่ยได้คล่องตัวพอสมควรเลยนะครับทุกคน แล้วก็ในเรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ยเขาก็แบบมีมาแบบจัดเต็มเลยเนาะสำหรับดีไซน์ตัวเครื่องของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการตกกระแทกการกดทับของหน้าจอตำแหน่งตัวปุ่มต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับแล้วก็ในเรื่องการใช้งานของเขานะครับแน่นอนเขารองรับตัวปากกานะครับทุกคนก็เป็นแท็บเล็ตที่ขายใน rate ราคา 8,000 กลางๆที่สามารถใช้งานตัวปากกาได้ครับ นี่ก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็ดูในส่วนตัวแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็ใช้แทนนิ้วได้ครับเนี่ยสามารถที่จะเขี่ยไปเขี่ยมาได้เนาะสำหรับคนที่จะเอามาจดโน้ตเอามาวาดภาพนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ นี่ครับเอามาไว้แบบจดโน้ตตรงนี้ได้เลย เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนอย่างเงี้ยเอาเป็นกระดาษเปล่าก็ได้ครับ สามารถที่จะวาดได้เลยนะครับปึ้มปึ้มนี่เนี่ยแบบนี้ได้เลยครับผม นี่เขียนได้แบบลื่นๆแบบนี้เลยเนาะสำหรับการจดโน้ตก็เหมาะกับน้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ เอาไว้แบบจดบันทึกจดโน้ต ส่วนคนที่ทำงานเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามาไว้แบบว่าจดบันทึกต่างๆได้นะครับ รวมถึงการใช้งานตัดต่อเรื่องพวกแอปอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เนาะก็ใช้งานแทนนิ้วนะครับ เวลาเรา ลากตัว footage ของเราเนี่ยไปตำแหน่งต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็จะสะดวกเนาะเพราะว่าตำแหน่งตัวปลายปากกาเนี่ยมันเล็กนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานวางในแม่นยำมากกว่าตัวนิ้วมือของเรานะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นแท็บเล็ตที่ขายใน rate ราคา 8,000 กลางๆที่มีปากกาให้ใช้งานครับ อันนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็เป็นแท็บเล็ตที่ใส่ซิมได้ด้วยใน rate ราคานี้ ปกติแล้วสำหรับ rate ราคานี้เนี่ยก็จะมีแค่ตัว Wi-Fi แค่นั้นเองเนาะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใส่ซิมได้ใช้งานปากกาได้นะครับ คุ้มจริงๆครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็เขามาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ครับ Honor Full View 11.5 นิ้วนะครับ Refresh Rate สูงครับ 120 Hz เลย ความคมชัดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 2.5K นะครับทุกคน และยังไม่พอครับเขามาพร้อมกับในเรื่องตัวโหมดถนอมสายตาที่แบบครบครันเลยเนาะก็ให้ทุกคนมาที่ตั้งค่าการแสดงผลแล้วก็ความสว่างครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงภาพแบบถนอมสายตาครับทุกคน ตัวนี้เขาก็จะมีตัวสุขภาพของการนอนหลับนะครับ เป็นการแสดงผลกลางคืนแบบ circadian ครับ ถ้าเราติ๊กเปิดเนี่ยหน้าจอของเขาก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ก็จะปรับไปตามแสงหน้าจอของเราเนาะ เนี่ยครับ การใช้งานผมว่าโอเคเลยนะ เราดูแล้วเราสบายตาดีนะครับ สามารถที่จะกำหนดเวลาได้ครับ หรือว่าติ๊กปิดตรงนี้ได้ แล้วก็มีในส่วนของตัวโหมด e-book ครับ เอาไว้อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะสลับหน้าจอเป็นแบบขาวดำแบบนี้ ยังทัชยังใช้งานได้ลื่นเหมือนเดิมครับ ถ้าเลิกอ่านแล้วก็มาติ๊กปิดได้นะครับ ตั้งค่าในส่วนตัวแบบอักษรรูปแบบอักษรได้นะครับ แล้วก็ตัว refresh rate ของเขาเนี่ยมี 3 step ให้เลือกนะ มี Dynamic นะครับ ปรับตามการใช้งานจริงมาตรฐาน 60 Hz สูงคือ 120 Hz นะครับ ก็โดยส่วนตัวแล้วมองว่าหน้าจอใหญ่ครับ ใช้งานได้เต็มที่แน่นอน การแสดงผลก็สวยสีสันสดใสดีนะครับ ดูคอนเทนต์เล่นเกมได้ครับสำหรับตัวหน้าจอตัวการแสดงผลของเขานะครับ การใช้งานลื่นไหลดีนะครับ ทุกคนเขามาพร้อมกับแรม 16 กิกนะครับ ก็แรมจริง 8 กิกขยายแรมเพิ่มได้อีก 8 กิกเนาะแล้วก็ตัว ROM 128 กิกนะครับ ใช้งานได้แบบไร้กังวลเลย ใช้งานได้เพียงพอแน่นอนครับผมสำหรับการใช้งานตัว หน่วยความจำของเขานะครับ ก็เนี่ยใช้งานได้ลื่นๆครับ และตัวปากกาเนี่ยแถมมาให้ฟรีด้วยเนาะอันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะใช้งานเนี่ยครับได้หลากหลายเลยในส่วนตัวปากกาของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่าเขาเป็นแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่มากๆเลย ใครที่จะเอามาแบบว่าใช้งานดูในเรื่องตัวคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็มาพร้อมกับลำโพง 4 ตัวครับลำโพงเสียงแบบรอบทิศทางเลยนะครับ สามารถที่จะเร่งเสียงมาแบบสูงสุดได้ที่แบบ 200% แบบนี้เลยนะครับ ดูคอนเทนต์เสียงดังแน่นอนครับผมเบสแน่นลึกชัดเจนทรงพลังครับ ตัวนี้เสียงลำโพงคือดีมาก เอามาไว้ฟังเพลง เอามาไว้ดูหนังเนี่ย ผมว่าได้เต็มที่ได้สะใจแน่นอน ผมเล่นเกม PUBG Mobile ไปนะ เสียงแบบโอ้โหยิงแบบปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังเลยนะครับ ทุกคน เสียงค่อนข้างที่จะกระหึ่มมากๆเลยเนาะตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็การใช้งานต่างๆของเขานะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้แบบ หลากหลายหน้าจอนะครับ ทุกคน นี่ใช้งานเป็นจอเล็กแบบนี้ได้ครับ หรือว่าเราจะเพิ่มมาอีกสักจอนึงอย่างเช่นนี่ครับผม นี่สามารถที่จะใช้งานได้ครับทุกคนเนี่ยสลับไปง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว YouTube เราอยากจะดู ในส่วนตัว Facebook เนี่ยครับ แล้วก็ดูทัชอย่างอื่นไปนะครับ เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้แบบนี้เลยครับผมสำหรับการใช้งานตัวหน้าจอของเขาเนาะในการใช้งานแบบหลากหลายหน้าจอนะครับโอเคครับโอเค ในเรื่องการใช้งานได้แบบ ลื่นไหลดีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับตัว Google Kids ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่จะซื้อมาไว้แบบให้บุตรหลานได้ลองเล่นได้ลองแบบพัฒนาการนะครับผมก็ถือว่า มีครบครันเลยเนาะถ้าถามว่าสเปคการใช้งานของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมมองได้ว่าเป็นสเปคการใช้งานที่ครบคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับแท็บเล็ตที่ขายในเรทราคา 8,000 กลางๆนะครับได้หน้าจอใหญ่อยู่ที่ 11.5 นิ้ว ความคมชัดความละเอียดได้มาที่ 2.5K Refresh Rate 120 Hz ชิปก็เป็นตัวแรงในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชิปตัว Snapdragon 685 ครับ การเล่นเกมเนี่ยก็ตัว PUBG Mobile นะ ปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมก็เล่นได้ลื่นไหล smooth ดีนะครับ แรม 8 กิกขยายแรมเพิ่มได้อีก 8 กิก ROM 128 กิกครับ ตัวกล้องหน้าของเขานะครับ เอาไว้แบบสนทนาวิดีโอคอลไว้ถ่ายเซลฟี่ก็พอได้ครับ ความละเอียดอยู่ที่ 5 เมกะพิกเซล กล้องหลัง 8 เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับ 8,300 มิลลิแอมครับผม พร้อมกับชาร์จไวตัวหัวชาร์จที่แถมมาในกล่องเนี่ย 35 วัตต์นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ standby ได้นานถึง 70 วันเลยนะครับ ดูวิดีโอต่อเนื่องเนี่ยได้ประมาณ 11 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็อ่านอีบุ๊กเนี่ยประมาณ 14 ชั่วโมงครับ แล้วก็โทรคุยสายเนี่ยได้ประมาณ 51 ชั่วโมงเลย การใช้งานก็คือใช้งานได้นานครับ แบตเตอรี่เยอะเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวเวอร์ชันของเขานะครับ ก็จะเป็นตัว Magic OS เวอร์ชัน9 นะครับผม แล้วก็รันบน Android เวอร์ชัน15 ครับทุกคน การเชื่อมต่อของเขานะครับก็ผ่าน 4G LTE ครับผม แล้วก็ Wi-Fi เนี่ยจับได้ตัว 2.4 GHz 5 GHz ครับ เชื่อมต่อดาวน์โหลดอะไรต่างๆได้เร็วแรงดีนะครับผม ก็ถือได้ว่าเป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งรุ่นที่ครบครันมาก ๆ เลยนะครับ 8,499 บาทครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่หาแท็บเล็ตหน้าจอใหญ่ ๆ ใน rate ราคานี้เอามาไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเอามาไว้ในเรื่องการทำงาน หรือว่าเอาไว้แบบให้น้องนักเรียนนักศึกษานะครับผมหรือว่าใช้งานในครอบครัวตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ เพราะว่าหนึ่งแหละหน้าจอใหญ่ มีปากกาโทรเข้าโทรออกได้ด้วยสเปคการใช้งานครบ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยแข็งแรงทนทานในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ผมมาแชร์มาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ